สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มาอัปเดตนะคะ ขุดร่องสวนตอนนี้กำลังขุดเฟสสามนะ หลังจากที่ไม่ได้ขุดไปนานนะคะ เพราะว่าเฟสสาม เพราะว่ามันหน้าฝนแล้วก็ยุงเยอะนะคะ วันนี้อากาศหนาวๆเย็นๆนะคะ เข้าสุดขุดร่องสวนนะ ดิน
ที่เสร็จแล้วก็อยู่ด้านหลัง
ตัวนู้นเป็นรูปเป็นร่าง ปล่อยปลาเลี้ยงปลาหมอไปแล้วนะคะ ตัวนั้น ตัวนี้ขุดเฟสสามต่อนะคะ
ทำขั้นบันไดก่อน
บรรยากาศในสวนนะคะ ตอนเย็น แม่กำลังปรับดินนะคะ ที่ขุดขึ้นมา ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เลี้ยงปลา ขุดเสร็จแล้วก็เลี้ยงปลา
ทั้งน้องหมาน้องไก่ มาให้กำลังใจ <laughs> มาเล่นในสวนนะคะวันนี้ ท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ หรือจะคอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของสวนเราไปเรื่อยๆนะคะ เฟสสามจะดูความเปลี่ยนแปลงของเฟสสามนะคะ นี่ เหมือนต้นชมพู่นะคะ โตกว่าเดิมนะ เพราะว่าเขาเหมือนได้รับน้ำนะคะ น้ำซึมออกมาจากบ่อนี้นะ อันนี้เราก็ปล่อยปลาหมอไปแล้วสี่เดือนแล้วนะคะ เฟสสอง เฟสหนึ่งอยู่นู่นนะคะ อยู่นู่น เฟสหนึ่ง นี่ ถ้าจะจับกินนี่ก็คือจับได้แล้วนะคะ ปลาหมอ แต่ว่าเราอยากให้มันตัวใหญ่ๆ ใหญ่มากๆกว่านี้นะคะลงความลึกเฟสสามนะคะ ขุดไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ดีหน่อยนะคะ อากาศหนาวเย็น ไม่ค่อยมีแดด ทำงานสวนนะคะวันนี้ วันอาทิตย์ เดี๋ยววันนี้ช่วยกันขุดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปขนดินไปปรับที่ดินอยู่ข้างๆนะคะ ไม่ให้น้ำมันออกไปนอกที่นะคะ จะให้น้ำมันเข้ามาที่สระนะ ทุกคน ท่านไหนที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ เธอ
ครับ ขอบคุณครับ